ทีนึงโอ้โหไอ้เหี้ย อ่ะดู Daiwa Air Edge กันก่อนครับน่าจะติดบึก วิ่งขนาดนี้ เนี่ยครับกริปคันของ Daiwa Air Edge 8-20 โอ้โหจะติดตัวอะไรวะ ไม่เอานะ คือโฉบแน่นอนครับไม่ได้กินอันเนี้ยโฉบสตีท A2 ครับ ลอกอ่อนดอยง่อยกระลอกเบรกเอาไม่ค่อยอยู่เป็นอาบูนี่ ปึ๊กหยุดตรงนั้นอ่ะงัดขึ้นเลยอ่ะ <laughs> ถ่าย 4K ดิถ่ายไม่ แดงชอบตั้งแค่ 1080p อ่ะ ไม่ใช่บึกไม่ใช่บึกแล้วแหละ เทพา จิ๋วๆด้วยแต่แค่แบบโฉบแล้วก็ตกใจวิ่งแป๊ดไปเลย งั้นเนี่ย โอ้โหขอบบ่อนู่นเลยอ่ะ เอานี่ดีกว่าเอามือถือแดงถ่ายดีกว่า ถ่ายธรรมดาเฉยๆนะ แนวตั้ง ไม่ต้องวนไม่ต้องอะไรนะ จะเอาไปลง TikTok งานการไม่ทำลำแต่ TikTok กี่วิละ เบรกยังเหลือครับไม่อยากปิดหมด คลายออกด้วย พอแล้วจะเอาแค่10 วิเองมา เอามาถ่ายลงคลิปเรียวก่อน เอ้าถ่ายรูปเหรอ
เอ้าโยไม่เหรอ
จอร์จต้องเรียนรู้เทคโนโลยีนะจอร์จ
แบบ
ถ่ายไกลๆหน่อยดิเอาไกลๆเลยเห็นเต็มตัว ไม่ต้องไกลมากนะเอาแบบพอดีพอดีอะกะเฟรม พอแล้ว10 วิพอ ขอบคุณครับ โอเค น่าจะติด กระโห้ <laughs> ยังอยู่ขอบบอยอยู่เลยครับกับ Daiwa Air Edge แล้วก็ Steve A2 TW 2023 ก็คลิปทีเต็ม เจอกัน วันจันทร์หรือวันอังคารครับ ขอตัวไปเย่อต่อก่อนครับ ตามละ โฉบแบบนี้ มีนะขอมา ให้เทียบกับบาซอนโมบาย ลิฟสูงกว่าบาซอนโมบายครับด้วยความที่ว่าเป็น X45 HVF ของบาซอนโมบายเป็น Bedding X ที่ โคนคันท่อนล่าง ข้างบนไม่ได้เป็น Bedding X ตัวนี้เป็น Bedding X ทั้งคันแล้วก็เป็น X45 ทั้งเส้นครับ4ท่อน ก็ส่วนหนึ่งก็ ด้วยซีรีส์คันด้วยครับ Air 8 เป็นซีรีส์คันที่สูงกว่า บาซอนอยู่แล้ว Air 8 เป็นซีรีส์ที่ อย่างที่บอกครับคันรุ่นน้องของเขาที่เป็นตัวออกมาทดแทนคือ Daiwa Rebellion ก็ถามว่า Air 8 เป็นรองคันอะไรในตระกูล Daiwa ก็คือ นั่นแหละครับเป็นรองแค่คันสตีท โอ้โห สงสารน้องอ่ะกลัวน้องเหนื่อยเพียงเลย ไม่มีปุ้งหรอก ปุ้งนี่เหยื่อเทพเลยนะเนี่ย เหยื่อนะชาย AVP รัว <laughs> เอามาเคาะไม่เคยผิดหวังอ่ะ มีคนซื้อไปเยอะหลายตัวแต่ใช้ไม่เป็น
พันคอ
<laughs> คนใช้เป็นเขาก็เคาะกันเพลินอ่ะ มาแล้วไม่รู้ตัวอะไรอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ ปรากฏเป็น มังกรโคโมโดะ <laughs> เทพาแหละติดหางเห็นไหม โฉบ ไซส์ไม่ใหญ่ด้วยแต่แม่งเปรียวชิบเป่งในตัวนี้ หรือว่าไม่ได้ตกนาน
น่าจะไม่ได้ตกนานนะ
เยอะเทพาไม่เป็นแล้ว เนี่ยครับ action คัน4ท่อน อย่างที่บอกไม่ได้ต่างจากคันท่อนเดียวเลยโอ้โหติดหางนี่น่าแล้ววิ่งบ้าเลือดเลย ตัวไม่ใหญ่ก็เหนื่อย ระวังมือโดนตัวเบ็ดนะครับ ขอบคุณ นะอาร์ตสลัดเอ้ย
เด็กยกปลา เด็กยกปลาให้เทพเทพา
ก็ไม่เล็ก <laughs> ก็ไม่เล็กอยู่ครับประมาณ 11-12 โล ก็เดี๋ยวดูกันตัวต่อไปเรื่อยๆครับ เอาบ้างไปใช้ไหมนะ อ่ะมาปิดคลิปกันครับ ใหญ่เล็กไม่รู้นะแต่ผมจะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวผมตกเล่นละ อันนี้ก็เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวผ่าให้ดูด้วยว่า ยืนยันอีกเสียงครับเฟืองอลูมิเนียม ใช้งานดี จริงๆอันนี้น่าจะโฉบ กับ Air 8 สบายครับ Steve A2 ก็ ทุกอย่าง คล้ายๆกับ AHLC แหละครับต่างกันที่ spool HLC จะเป็น36มิล แล้วเขาเกิดมาเพื่อตีไกลมากกว่า ตัว A2 จะตีเหยื่อง่ายกว่า SLC ครับตีง่ายกว่าจริงๆตัว SLC เนี่ยตีเนี่ย ยังต้องใช้นิ้วโป้งเรียวอยู่บ้าง เนี่ยถึงบอกว่าทำไมอยากให้มาลองเทพากันครับ <laughs> เล้าจริงๆเนี่ยไม่ได้ตกนานๆก็คิดถึง ส่วน Action Air 8 ก็ตามที่เห็นครับ ปัญหาพาดสายพาดคัน มีอยู่บ้างครับเพราะว่าไกด์9ตัว แล้วเป็นคัน6ฟุต 10 คงต้อง พาจาระบีผ้าเบรก Street A เพิ่มหน่อยดิ ผมอยากได้เบรกให้มันหนึบกว่านี้ อาจจะชินกับเบรกอาบูไปแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าดู action คันไปนะครับ เพลินๆ บีบเหยื่อดี บีบเหยื่อสนุก126 กรัมไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าได้ลอกเบาๆประกบ ในแง่ความทนทานเนี่ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ งัดกันเข้าไป ใหญ่เล็กไม่รู้นะ ปิดคลิปแล้ว เยอะกันมือเดียวเนี่ยนะครับ มีไซส์แหละ ไปฟังสตรีทเอล่ำร้องกันบ้าง เขาถ่ายคลิป เนี่ยที่บ่อจะมีอย่างเงี้ยครับมีอันธพาล <laughs> อันธพาลอาร์ตสลัดเออ
โอ้ตัวเล็กมันน่าขึ้น
เขาเสียดายเหยื่อ บังเทพ สูญเสียไปขึ้นมาทำไง ดูเลยวิ่งไซด์โค้ง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาเลย หัวโตขนาดนี้ หัวโตขนาดนี้มาร้องเล็ก โหขึ้นมาปุ๊บ เหยื่อหลุดเลย ดูดิ
ร้องแม่แม่ ฟังรักแก โอ้โหปวด ตาย
อุ้ย กล้องเปิดอยู่ <laughs> สลบไปเรียบร้อยป่ะ
อาปากพังงาบพังงาบเลยอ่ะ
โอเคครับปิดคลิปกันละ ก็ นะถ้าไหนสนใจจะฝากหิ้วก็ต้องรอช่วงมีนาหรือ ผมไม่แน่ใจนะว่าที่ฮ่องกงจะมีหรือเปล่า Air edge 4ท่อน Mobile แต่ที่ญี่ปุ่นน่ะมีแน่ action เป็นยังไงไม่ต้องบรรยายกันแล้วครับดูจากคลิป ของดีสำหรับ สายพกพาอีกหนึ่งคันเลย ถ้านะท่านไหนอยากได้คันที่เกรดสูงกว่าขึ้นไปจาก บาซอนโมบายนี่เลยครับ Air Edge Mobile 4ท่อน ดาบสายลมสุดคมจากญี่ปุ่นแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ